แสบมากสาวมาต่อผมที่ร้านชักดาบชิ่งหนีแต่สุดท้ายก็ได้เจอตัวอีกจนนำไปสู่การเอาผมคืนแบบเดือดๆข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ติ๊กต็อกเกอร์รายหนึ่งมีการลงคลิปของหญิงรายหนึ่งค่ะกำลังไล่ตัดผมผู้หญิงอีกรายโดยที่คนที่ตัดคล้ายอยู่ในภาวะจำยอมพร้อมกับข้อความว่าต่อผมแล้วชิ่งไม่จ่ายไม่เจอตัวไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอตัวก็จะเป็นอย่างที่เห็นเพียงแค่เห็นคลิปกับข้อความนะคะก็คงจะเดาได้แล้วว่าคนตัดคือช่างทำผมที่เจอเหตุการณ์ลูกค้าต่อผมแล้วชักดาบหนีจึงมาไล่ตามลูกค้าเมื่อเจอตัวก็ตัดผมที่ต่อไปคืนต่อมาน้องสาวเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าลูกค้าคนนี้มาต่อผมกับพี่สาวพอต่อเสร็จก็พยายามบ่ายเบี่ยงเช่นกระเป๋าตังหายขอไปดูที่รถซึ่งพี่สาวก็ใจดีให้ไปหากระเป๋าสตางค์พร้อมกับตามไปด้วยส่วนตนติดทำเล็บให้กับลูกค้ารายหนึ่งจึงไม่ได้ตามไป พักใหญ่ๆตนรู้สึกถึงความผิดปกติพี่สาวหายไปนานพอพี่สาวกลับมาก็พบว่าเลือดเต็มมือที่แท้ลูกค้าคนดังกล่าวชักดาบพยายามขับรถหนีส่วนพี่สาวก็พยายามฉุดกระชากแขนจนเล็บหลุดดังนั้นจึงปิดร้านเพราะทำอะไรไม่ได้แล้วทว่าหลังจากปิดร้านตนไปเจอลูกค้าคนนี้ที่ร้านสะดวกซื้อก็ชี้หน้าด่าทันทีแล้วโทรศัพท์หาพี่สาวให้ตามมาจากนั้นก็เดินตามลูกค้าถ่ายคลิปไปเรื่อยๆส่วนทางลูกค้าก็ตอบว่าไม่ได้ตั้งใจอย่าพูดตรงนี้ได้ไหมจากนั้นก็มีการถกเถียงกันฝั่งลูกค้าก็ยืนยันว่ามีเงินจ่ายต่อมาทางร้านแจ้งตำรวจพอตำรวจมาถึงลูกค้าจึงโอนเงินจ่าย หนึ่งพันสามร้อย บาทและทางร้านก็ถอดผมออกบางส่วนตามที่นำเสนอไป ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ